ศรีสิทธิ์อิสเรศเจ้าจอมพไทย อุ่นรัตอาชวาสัยสริตท้วน สืบสารพระปณิธานในชนกนาฏ ต่อยอดผลเลิศล้วนแหล่งล้ำนำเกษม เปรมปองผองผสกปลื้มประชุมพร เฉลิมพัฒน์ราชอดิศรโสดสอง เจริญพระเกียรติสถาวรสิริสวัสดิ์ ภูลพิรมราชพร้องผ่องแผ้วทวีขวัญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้านายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีคณะผู้บริหารสมาชิกสภาพนักงานเทศบาลเมืองลพบุรี เทศบาลเมืองลพบุรีโดยนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีขอเชิญร่วมโครงการเทศบาลพบประชาชน พบกับการบริการด้านต่างๆของเทศบาลเมืองลพบุรี เช่นการตรวจรักษาพยาบาลเบื้องต้นการตรวจสุขภาพในช่องปาก การบริการตัดผมสุภาพบุรุษสุภาพสตรีฟรีการสอนอาชีพระยะสั้นการแสดงนิทรรศการผลงานนักเรียนสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี การแสดงบนเวทีของนักเรียนสนุกสนานกับวงดนตรีเพื่อประชาชนการจับฉลากเครื่องอุปโภคบริโภคราคาถูกการบริการอาหารเครื่องดื่มฟรี โดยจัดขึ้นดังนี้ ครั้งที่ 1 วันที่ 9 สิงหาคม 2566 ณ เทศบาลเมืองลพบุรี ครั้งที่ 2 วันที่ 15 สิงหาคม 2566 ณ สวนราชานุสรณ์ ครั้งที่ 3 วันที่ 22 สิงหาคม 2566 ณ วงเวียนศรีสุริโยไทย ครั้งที่ 4 วันที่ 29 สิงหาคม 2566 ณ เทศบาลเมืองลพบุรี งานนี้พลาดไม่ได้
โรงเรียนเทศบาล 2 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี จัดพิธีถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 28 กรกฎาคม 2566 ทั้งนี้เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณค่ะ ที่โรงเรียนเทศบาล 2 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี นางสาวเหมือนฝันวงเดช รักษาราชการผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาล 2 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี นำคณะผู้บริหาร คณะครู บุคลากรทางการศึกษา นักเรียนร่วมประกอบพิธี ถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 28 กรกฎาคม 2566 โดยนางสาวเหมือนฝันวงเดช รักษาราชการผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาล 2 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี นำคณะผู้บริหาร คณะครู บุคลากรทางการศึกษา ผู้แทนนักเรียน ร่วมลงนามถวายพระพร จากนั้นนางสาวเหมือนฝันวงเดช รักษาราชการผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาล 2 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ประธานพิธี ถวายความเคารพ พระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เปิดกรวยกระทงดอกไม้ ถวายสักการะ อ่านราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติ ถวายพระพรชัยมงคล พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2566 โดยมีใจความว่า ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาททรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ ด้วยพระราชวิริยะอุตสาหะ เพื่อสร้างประโยชน์สุขแก่อาณาราษฎร ให้มีความสุขสวัสดิ์ มีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างพอเพียงและยั่งยืน ทรงสืบสานรักษาและต่อยอดศาสตร์พระราชา แห่งสมเด็จพระบรมชนกนาถด้วยพระราชปณิธานอันแน่วแน่ ก่อให้เกิดโครงการในพระราชดำริน้อยใหญ่ ที่ยังประโยชน์อเนกอนันต์แก่ปวงประชา และสร้างความเจริญก้าวหน้าอย่างมั่นคงแก่ประเทศชาติ ทั้งยังพระราชทานขวัญกำลังใจและความช่วยเหลือแก่ประชาชนที่ประสบทุกภัยให้สามารถพ้นผ่านความยากลำบากไปได้ พระเมตตาอาทรของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท เปรียบเสมือนแสงประทีปที่ส่องสว่าง และให้ความอบอุ่นกลางดวงใจของปวงข้าพระพุทธเจ้า และเหล่าพระสงฆ์นิกร จากนั้นร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี และร่วมกันร้องเพลงสดุดีจอมราชา ทั้งนี้เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณค่ะ ก่อนจากกันวันนี้รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ต้องขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรี ที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาค่ะ ติดตามรับชมข่าวคราวความเคลื่อนไหวของเทศบาลเมืองลพบุรีได้ใหม่ ในช่วงข่าวต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ